สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี เป็นหูฟังสีแดงสุดเท่บอกเลยว่าของมันต้องมีนะคะ วิธีการเล่นไม่ยากเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดู พี่แป้งจะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม เราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเรานะคะเข้า map มาแล้วนะคะ บอกเลยว่า map มันน่ารักมาก สีสันงดงามมากค่ะน้องๆ โอ้โห เดี๋ยวทำตามพี่แป้งเลยนะ พี่แป้งจะอธิบายให้ฟัง น้องๆนะคะจะต้องเก็บหัวใจให้ได้ 20 อันนะคะใน map นี้นะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะว่าหัวใจมันอยู่ตรงไหนบ้าง นี่ เรานะกดตรงรูปจักรยานได้เลยนะคะน้องๆน้องๆจะได้วิ่งไวมากขึ้นนะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปเก็บเลยว่าเฮ้ยจะต้องทำยังไงอะ เดี๋ยวเรานะคะไปหาก่อนเฮ้ยบังคับยากเหลือเกินนะ บอกเลยว่าเดินไวพี่แป้งก็แวะดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรให้เราเก็บเปล่าโอ้มันให้เราดูดซับพลังงานนะคะน้องๆพี่แป้งก็ชอบแวะเก็บไปเรื่อยไงมันเหงานี้หัวใจอันแรกนะคะเราได้แล้วนะอยู่ตรงนี้นะน้องๆหัวใจมันจะเป็นแบบนี้นั่นเองบอกเลยว่าไม่ยากนะคะน้องๆในการเก็บหัวใจมันหาไม่ยากนะน้องๆไม่จำเป็นต้องเดินตามลูกศรไปนะคะมันไม่ใช่ quest ที่เราต้องทำนะคะพี่แป้งจะแวะมาให้ดูว่าเฮ้ยมันคืออะไรอะนี่นะไม่ได้เกี่ยวกับ
Okay.
quest ที่เราต้องทำเลยบอกเลยว่าไม่ต้องเดินมาแค่ดูเฉยๆก็พอนี่หัวใจดวงที่สองของเราอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง นี่นะเราก็ไทรมาเลยจ้า ดวงที่สามนะคะก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะน้องๆก็มาเก็บได้เลยนะคะอยู่ตรงริมทะเลนั่นเองนี่ดวงที่สามเราก็เก็บเลยเราไปหาดวงที่สี่กันดีกว่าว่าดวงที่สี่อยู่ไหน ดวงที่สี่นะคะน้องๆเห็นตรงนู้นไหมอยู่ใกล้ทะเลเหมือนกันบอกเลยว่าเราเดินชิดขอบทะเลมันเลยดีกว่าเอ้ยข้างหน้าเหมือนเราเห็นแต่เดี๋ยวแป๊บนึงเขาขอไปเก็บตัวนั้นก่อนเดี๋ยวเราลืมนี่นะดวงที่สี่พี่แป้งก็มาเก็บแล้วเรียบร้อยนะคะต่อไปเราจะไปเก็บดวงที่ห้ากันดวงที่ห้านะคะน้องๆมาตรงชิงช้านะชิงช้าอันใหญ่ๆนะน้องๆนี่
Okay.
อยู่ใกล้ๆกันนี่เองอยู่กลางเมืองเลย ให้น้องๆนะคะขึ้นไปบนชิงช้าได้เลยค่ะนี่เราก็ให้เขานะลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันจะอยู่ข้างบนนี่เองนะน้องๆเราจะต้องขึ้นมาเด้อไม่ขึ้นมันจะไม่ได้นะหัวใจนะเราก็ขึ้นไปเลยจ้านี่เราได้หัวใจแล้วค่ะดวงที่ห้านั่นเอง เราก็ขอลงก่อนนะลงแป๊บหนึ่งลงมาปั๊บเราก็จะได้ดวงที่6เลยนะน้องๆโอ้ขอแวะคุยหน่อยไม่คุยว้ายเพราะเมื่อกี้นะคะน้องๆกระโดดลงน้องๆจะได้ดวงที่6เลยนะอยู่ข้างล่างนะคะใต้ชิงช้านี่เองต่อมานะคะให้น้องๆเดินมาที่สะพานนะคะข้างๆกันเลยค่ะน้องๆก็จะเจอดวงที่7นะคะนี่เราก็ไปหาดวงที่8ต่อกันเลยดวงที่8นะคะเดินลงสะพานมานะคะจะมีเวทีตรงนี้นะคะน้องๆเราก็มาเลยค่ะเก็บแล้วเรียบร้อยบอกเลยว่าง่ายนิดเดียว ถ้าทำตามพี่แป้งนะคะน้องๆก็จะเจอง่ายมากๆเลยนะคะไม่ต้องไปเดินหาเองนะดูเป็น guideline ได้เลยนะดวงที่9นะคะให้มาตรงใต้ชิงช้านะคะน้องๆมันจะมีให้เรากระโดดดึงๆตรงนี้นะเราก็กระโดดไปให้ถึงบนสุดนะมันจะมีให้เราเก็บอีก1ดวงนะคะน้องๆฮึบเราก็ถึงข้างบนแล้วข้างบนจะมี2ดวงนะคะบอกเลยว่าใครที่กดข้ามนะดูคลิปไม่จบพลาดมากๆเลยนะอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะดูกันให้จบนะคะอย่าเพิ่งกดข้ามเด้อเดี๋ยวไม่ได้ของนะตอนนี้นะคะพี่แป้งได้มาแล้วนะคะ10ดวงโอ้โหเหลืออีกครึ่งหนึ่งเท่านั้นบอกเลยว่าหาไม่ยากนะนี่เราเดินมาก็จะอยู่ตรงนี้เลยตรงก้อนหินนะคะแล้วตรงหน้าเราก็จะมีสวนอีกก็อยู่ในสวนนะคะน้องๆบอกเลยว่าเฮ้ยแป๊บเดียวอีกนิดเดียวก็8อันแล้วไม่รู้ว่าจะแวะเข้ามาทำไมก็ไม่รู้อยากแวะ อ่ะเราไปหาต่อไปกันเลยดีกว่า อันต่อไปนะคะน้องๆมาตรงริมทะเลนะคะแนะนำว่าให้เดินรอบแมปไปเลยนะคะริมทะเลมันจะชอบมีนะน้องๆเยอะมากแล้วก็ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะมีอีกอันนึงนะคะอันที่14ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปหาอีก6อันสุดท้ายกัน6อันสุดท้ายนะตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยเหมือนหน้าโรงพยาบาลนะคะน้องๆแล้วก็ข้างโรงพยาบาลก็มีอีก1อันนะและหลังโรงพยาบาลนะคะเราก็จะได้แล้วอันที่17นั่นเองโอ้โหอยู่ใกล้กันแค่นี้เองถ้าน้องๆไม่ดูพี่แป้งน้องๆจะไม่รู้นะว่าแบบข้างๆก็มีข้างหลังก็มีนะแต่ตอนนี้พี่แป้งจมน้ำไงขอขึ้นจากน้ำก่อนนะเราเหลืออีก3อันเท่านั้นทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าง่ายมากอันที่18นะคะน้องๆก็อยู่ริมทะเลเหมือนเดิมนะเดินวนมาเรื่อยๆเลยหรือทำตามพี่แป้งก็ได้นะคะจะได้หาเจอง่ายๆนะนี่นะคะเดินมาตรงนี้เลยจะมีสวนนะน้องๆเราก็รัดเข้าลูกกรงมาเลยจ้ารัดรั้วไงเอ้ยฮึบฮึบกระโดดไม่ได้เอ้าขออ้อมไปละกันเห็นนะเมื่อกี้เราเห็นอยู่นะอันสุดท้ายของเราใช่ไหม ฮึบขอดูดก่อนอยากดูด นี่นะสุดท้ายนะน้องๆก็จะอยู่ในนี้นั่นเองนี่เลยฮึบนี่นะคะพอเราเก็บครบแล้วนะคะน้องๆเราก็จะได้หูฟังไอฮาร์ดนะคะบอกเลยว่าเป็นรูปหัวใจสีแดงน่ารักมากขึ้นด้านล่างขวามือแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเก็บแบบนี้มันได้จริงไหมหรือใส่ได้แค่ในเกมเท่านั้นไปดูกันเลยค่ะว้าวว้าวว้าวได้มาแล้วจริงๆด้วยกับหูฟังหุยเท่มากเลยอะน้องๆเห็นของชิ้นล่างใช่ไหมคะที่มี4ชิ้นข้างล่างนะคะวันนี้นะคะพี่แป้งจะมาสอนนะอย่าลืมมาดูนะคะตอน10
Okay.
โมงนะเดี๋ยวพี่แป้งจะสอนว่าเฮ้ยรับยังไงอะทำง่ายไหมพี่แป้งจะสอนอย่างละเอียดเลยนะดูหูฟังอันนี้สิพี่แป้งใส่แล้วเข้ากับชุดพี่แป้งมากเลยสีแดงทั้งตัวโอ้โหบอกเลยว่าของมันต้องมีน่ารักมากเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้10 โมงนะคะพี่แป้งจะมาสอนรับ2ชิ้นนะคะและตอน5
Okay.
โมงเย็นพี่แป้งจะมาสอนรับอีก2ชิ้นบอกเลยว่าละเอียดมากถ้าดูช่องพี่แป้งเข้าใจแน่นอนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย